สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาแกะกล่องอีกแล้วเนาะ วันนี้เป็นกล่อง เบิ่มเลย ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าที่สั่งมาเป็นอะไรบ้างเนาะ กล่องใหญ่มาก ก็ไม่ได้แกะกล่องมานานละ วันนี้ก็เลยพามาแกะกล่องนอกบ้านเนาะ อากาศก็ ไม่ร้อนเท่าไหร่ มีลมพัดเรื่อยๆ เย็นๆสบายๆ โอเค กล่องใหญ่มากเลย ฮะ <laughs> ผมกำลังงงว่าผมสั่ง ดับเบิลยู อี มาด้วยเหรอ มัน เป็นกล่องเปล่าที่เขา ที่ ที่เขาขายเขาแพ็คมาให้มันแน่นเนาะ ตกใจ นึกว่าเข้าใจกันผิด โอเค นี่ก็เป็น วัสดุที่จะแพ็คมาให้มันแน่นเนาะ โอเคเก็บเครื่อง ก็ สั่งแก๊สไปครับ โอ้ มีการแพ็คมาให้ทุก กระป๋องเลย เดี๋ยวแกะสักกระป๋องนึงแล้วกันเนาะ อ่า ก็เป็นกรีนแก๊สเนี่ย แบบนี้ฝาดำ เนาะ ผมสั่งมาสองแบบแหละ สั่ง ตัวกรีนแก๊สฝาดำกับ อี ที พัน อันนี้น่าจะเป็น อี ที พันหรือเปล่า อ่า นี่เป็น อี ที พัน แบบนี้สั่งมาหกกระป๋อง โอเค มาดูปืนกันเลยดีกว่าเนาะ อ่า ลักษณะกล่อง สีสันสวยงาม จะเป็นยี่ห้อไปอื่นไปเลยไม่ได้ก็ต้องเป็นยี่ห้อ โตเกียวมารุย นะครับ เป็นโมเดลไหนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลย อ่า อ่า นะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อืม เอาลงดีกว่าเนาะ มันเกะกะ หนักเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นอีกกล่องนึง ก็เป็นโตเกียวมารีเนาะ Hi-Capa ห้าจุดหนึ่ง นะครับเพื่อนๆสวยงามตั้งแต่กล่องเลย เนาะ งามตั้งแต่กล่องเลย ข้างหน้าก็สกรีนเป็นรูปปืนแบบนี้เนาะเขียนว่าโตเกียวมารุอิ Hi-Capa ห้าจุดหนึ่ง อ่าด้านข้างก็ มี สติกเกอร์นู่นนี่นั่นแปะมาแบบนี้เนาะก็ คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วแหละแกะ กันดูเลยดีกว่า สูงนิดๆเนาะ โอเค ภายในกล่องก็บรรจุตัวแมนนวล นะ ห่อพลาสติกไปแบบนี้เป็นภาษาญี่ปุ่น ปกติผมก็ไม่ค่อยได้เปิดดูหรอก แล้วก็ตัว แถบ รางเนาะ รางติด คางปืนแล้วก็มีน็อตมาให้ แบบนี้ แมกกาซีน เป็นแมกกาซีนไฮคาป้าทั่วไปมี ตัวแส้ทำความสะอาดแล้วก็มีเหล็ก แท่งๆเล็กๆอันหนึ่ง ไม่รู้ไว้ทำไมเนาะน่าจะเอาไว้ อย่างเวลาลูกมันแจมเนาะ โอเคเราต้องมาดูตัวปืนกัน ข้างในมีเหล็กไหมไม่มีแล้วมี ป้ายลาเบลแบบนี้ไว้อันหนึ่ง อ่า ก็เป็นสีดำนะครับเป็นไฮคาป้าสีดำ ให้ดูรายละเอียด ผมไม่ค่อยได้ มีเก็บไว้นะครับตัวไฮคาป้าอะไรพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บเฉพาะปืนก๊อกเนาะสไลด์รุ่นต่างๆรุ่นนู้นรุ่นนี้ นี่ก็สวยงามดีนะครับมีโลโก้มีอะไรชัดเจนนะฮะ นะครับ สวยงาม เนาะก็มาตรฐานของ ที เอ็ม เนาะสไลด์ก็เป็นพลาสติก อ่ะศูนย์หน้าหลังก็คุ้นๆกันอยู่แล้วเนาะศูนย์หลังเป็นโบมาศูนย์หลังก็เป็น ศูนย์ตายแบบนี้เนาะแล้วก็แต้มสีขาวไว้ นะ ถอดดูข้างในสักนิดนึงแล้วกันเนาะ <coughs> ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจาก ครั้งก่อนๆไหม แต่คิดว่าก็คงเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ผมมีอยู่ สองสาม ตัวนะ ก็กะว่าจะเอามาเปลี่ยนสไลด์แต่งดูเนาะ ก็เลยสั่งมา ภายในก็มันเหมือนเดิมครับ <coughs> ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิม แต่รู้สึกว่าตรงนี้จะตรงคางด้านนี้ครับ รู้สึกว่าเขาจะมีนำร่องเอาไว้ เป็นรูๆแบบนี้เอาไว้ให้เจาะสำหรับติดคางตัวนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจ นี่นะฮะ แต่เดาว่าน่าจะใช่นะ นี่ครับ เอาไว้ติดคางปืนแบบนี้ครับ แบบนี้ ไว้สวมไฟฉายอะไรพวกนี้เนาะ laser dot โอเค ตัว hop ก็ยังปรับที่เดิมเนาะ ไม่ได้เป็นแบบรุ่นใหม่อะไร ผมไม่มั่นใจว่ารุ่นใหม่เขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนาะ กระบอกสูบ หัวสูบ นะก็ลื่นดีนะ โอเค ก็เป็นตัวที่หนึ่งเนาะ ประกอบก่อนละกัน โอเค เก็บลงกล่องเช่นเดิม ผ่านไปตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็เป็น เอ็ม เก้าสอง เอฟ Beretta นั่นเองเนาะ สภาพกล่องภายนอกก็สวยงามเหมือนเดิมนะ แบบนี้ เอ๊ะ ผมไม่มั่นใจว่ากล้องมันกลับด้านหรือเปล่าเนาะ ยังไงกล้องกลับด้านก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เปิดกล่องมาก็จะมีเนี่ยครับ เป็นแมนนวลเหมือนกัน ภาษาญี่ปุ่นเนาะ ประมาณนี้ ภายในก็มี อันนี้อะไรเนาะ อันนี้มันคือตัวอะไรครับ อ๋อ นี่ไหมฮะ เหมือนกับเป็นตัวเอาไว้ดึงสปริงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ อันนี้ผมไม่คุ้นเคยเลยนะ เอ็ม เก้าสอง นี่ไม่ถนัดเลย แต่พอดีว่าเห็นราคามันโอเคเนาะ ก็เลยซื้อมาเก็บเอาไว้ มีแมกกาซีน มีแส้มาให้แบบนี้นะครับ แมกกาซีนก็เติมตรงก้น วอจ่ายที่ผมไม่มั่นใจว่าใช้ร่วมกับ Hi-Capa ได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวยังไงไป test ดู แล้วก็ลักษณะยางปากแม็กก็ ดูจะแตกต่างจาก ปืนอื่นๆทั่วไปเนาะ โอเค มาดูที่ตัวปืนกัน น้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ น่าจะประมาณสัก หกเจ็ดขีดได้ไหม ประมาณนั้นเนาะ แต่งานเนียนมากเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ผมไม่มั่นใจว่าแสงจะ พอหรือเปล่าเนาะ งาน ค่อนข้างเนียนเลย นะฮะ ถึงแม้ว่าเป็นพลาสติกนี่ทำทำออกมาได้แบบ เสมือนกับเป็นโลหะเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกนะครับที่ผมได้มาเป็นยี่ห้อ ที เอ็ม เคยมีเหมือนกันก็จะเป็นยี่ห้อ ดับเบิลยู อี อะไรพวกนี้ครับ มีอยู่กระบอกสองกระบอกฮะไม่ได้มีเยอะ เนาะ อืม ก็เป็นพลาสติกนะ ผมไม่มั่นใจว่าตัวสไลด์นี่มันมีเปลี่ยนหรือเปล่าเนาะ คือไม่มีข้อมูลเลยเกี่ยวกับปืนโมเดลนี้ มีเซฟ มั่นใจไม่ได้ ตัวนี้เป็น ระบบ Double Action นะครับ คือสามารถเหนี่ยวไกได้เลย นะ ไม่เหมือนพวก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หรือว่า Hi-Capa ต้องขึ้นลำก่อนแบบนี้เนาะ ก็ทำได้สองกรณีนะครับ จะชักก่อน แล้วก็ยิงหรือว่าเหนี่ยวไกได้เลย นะครับ แบบนี้ ลองใส่แมกกาซีนซิว่าน้ำหนักเป็นยังไงบ้าง โอ้ น้ำหนักดีเลย ก็ทั้งสองกระบอกนี้ได้มาราคา ราคาไม่แรงนะครับ ราคาดีเลย ก็ เป็นจุดสนใจทำให้สั่งซื้อสองกระบอกนี้มาเนาะ ก็ จาก ร้านพี่ดันดันนะครับ ร้านพี่ดำดันดัน ก็ สวยงามนะครับ สวยงามเลย โอเค ก็มีเท่านี้แล้วกันเนาะ งานเปิดกล่องก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ยิงเทสหรือว่า วัดความเร็วอะไรพวกนี้เดี๋ยวลงมาทำคลิปให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ